โอ้ยอะไรของกูนักหนาเนี่ยฟงเฟสนี่อีสัตว์
โอ้ยนุ่นยืนยิงเลยไอ้นุ่น เห็นปะ
Bomb defused.
โอ้ยวันนี้กูก็ปวดหัวแล้วจากอะไรกูนักหนาไอสัตว์แต่ละคนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ด่าเละ
Mission failed. All right, let's move out.
เฮ้ย ปวดหัวเว้ย เดี๋ยวกูก็ยิงฆ่าตัวตายแม่งอีดอก
อู้
โอ้ยอะไรกูนักหนาเนี่ยเฟสเนี่ยโอ้ย
Okay.
ปวดหัว ไม่ต้องยิงถังนะ ว้าย ขอบพระคุณค่ะ
Bomb has been planted.
อยู่หน้าแอลระเบิดสูตรลง ระเบิดสูตรใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วอยู่หน้า L อ่ะ
เห็นไหมตาย
ลงไปหน้ากลางแล้วมึง
อือ
เอ้า
โอ้โห
ตัวกูพัง ตัวกูพังเลยฮัลโหล
Bomb exploded. Mission success. All right, let's move out.
เอาเมาส์ค้างอีหน้าหี
โอ้ยหลุดได้ไงเฮ้ย ในเอเกีย
ตามมาแล้วมีอ่ะ อ้าว ว่าวันนี้ก็เป็นเหี้ยแล้วมึนหัวใช่ป่ะอี ดอก
All right, let's move out.
กูเฮง สมองเบลอ เอามาโดนระเบิด เสาล้มตัวเอามาโดนระเบิดเสาล้มตัวหนึ่ง
Bomb has been planted. Double kill.
อ้าว ขอโทษนะเมื่อกี้ นะ
ขอโทษทำไม
ขอโทษอะไรอ่ะ
Okay, let's go.
ขอโทษอะไรอ่ะคะ อ้าวขอโทษอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อบ้าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นะ เฮ้ยแต่จะว่าไปกูก็อยากเล่นเพิ่มเลือดมั้งอ่ะกูเห็นแล้วกูอยากได้ นี่นี่ เดี๋ยวกูดูหลังให้
เคลียร์ฮะบีเคลียร์
Bomb has been planted.
เอเอเออะเอเอเออยู่หน้าเอหน้าเอ
ห้อง ห้อง
Red team win.
กูได้ยินไอ้เสียง บีบีค่ะ โอ้ทำไมกูเป็นหัวอย่างนี้หกหกนักนักกดแข่ง บอกว่าจะห้าห้าห้าเบาๆชิวๆไม่เขาทีทีเราแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเขาเตะนะ โอ้ยเตะหรอกเนี่ย เอาอีนี่มันอีคนที่ว่าโพสใจเกินร้อยแล้วชอบโชว์นมนี่หว่าไอสัตว์ เออ ใช่อีอ่ะ คือแบบถ้ามึงจะขนาดนั้นนะเยี่ยมไม่แก้ผ้าเลยไอเสีย อ้าวเขาบอกกดแข่งนะมึง เราจะไปเล่นซองมาโคเขาไงบ้าเหรอ อ้าว
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับเดี๋ยวมีคนมาแจมให้นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เอาอีดอกมันไปเลยหน้าหี เล่น ซีไฟดีกว่า อืมก็มึงหาห้องเองอ่ะมึงจะโทษพวกกูทำไมอ่ะ มึงคนหาห้องนะฮัลโหล กูเวียนหัวว่ะ แหมแฟนพวกมันเล่นหนู
อ่า อ่าเขาอ่าเขากำลังมา แป๊บนึงแป๊บนึง
หนักๆเลยนะหนูชอบ
ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
หนูอยากเจอหนักๆและซองมาโพสอีสัตว์ หน่อย เอ้า เอ้า ยี่
อ๋อมัน
ยี่มันใจมันใจมันใจ อ้าว ยี่มันใจมันใจมันใจ
นี่ใช่ไหม
ครับครับ
โอ้อ้าวอีเหี้ยนี่กูรู้จัก อย่านะจะบอกเขานะอีสัตว์ว่ากูด่า เดี๋ยวเขาลากพวกมาตบกู เอ้า เอ้า เรียนเมื่อไหร่เขาบอกฮะกูเล่นกับแมวรอมานี่ มานี่ ไอ้อย่ามาจิ้มฉันสิอีเมลป้า โอ้ยแม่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 กดแล้วก็ไม่บอกกูอีหา โอ้ยแมวกูแมวกู
User was moved to your channel.
ครับผม
เอออีแพรรูปรูปโปรใหม่มึงอะสีปากมึงแซ่บมากอีแซ่บ อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าพอดีว่าพ่อกูรดน้ำต้นไม้ว่ะมึงเดี๋ยวกูปิดไมค์ให้
ชื่อฟุกครับ ยี่สิบเอ็ด
Okay, let's go.